สวัสดีค่ะ <laughs> มาค่ายกินข้าวเที่ยง ตำบักหุ่ง ปลากระป๋อง <laughs> ลาบปลากระป๋อง แล้วก็ถั่วลวก ส้มตำค่ะ นี่ ส้มตำขนมเส้น ส้มตำปลาร้าซื่อๆ <laughs> แข็งหลายสิเหี่ย มาจ้า <laughs> ว่าสิตำสู่น้องกิน พาสงสัยเข้าไปนอน เที่ยงเนาะ แดดฮ้อนแหม ฮ้อนแล้วฝนบ่ตก บ่รู้สิพากันเฮ็ดหยัง กินแล้วก็นอนเว็นค่ะ <laughs> ส้มตำปลาร้า ใส่บักนาวสามซีกหนึ่งกะส้ม ปกติใส่บักขาม ผู้กินเป็นหมู่สงสัยหลับ <laughs> ขัดส้นตีนให้ผัว ส้นตีนแตก ขัดแล้ว อันนั้นก็พากันหลับ ขัดบ่ทันได้แล้วดอก ผัวก็หลับ นอนหลับ ก็เลยได้กิน ก็เลยออกมาหาเฮ็ดอิหยังกิน พอดีไปแมคโครซื้อปลากระป๋องมาแพ็คหนึ่ง ก็เลยลองยำเบิ่ง แต่ลืมใส่ข้าวคั่ว <laughs> ข้าวคั่วบ่ได้ใส่ กินกับข้าวเหนียวแซ่บนะ คืออยากแต่มื้อวานแล้ว ตำส้ม ยังบ่ได้เฮ็ด แมงวันแหม มาไวแท้ จั่งแม่นมันดังดี มันถืกกลิ่นปลาแดก เมื่อวานนี้ไปซื้อของอยู่แมคโครชุมแพฝนตกแหม โอ้ยฝนตกอยู่ชุมแพใกล้ๆกันนึงเด้ชุมแพกับภูเวียงก็ได้ เฮาบ่มาบ่ฮอดภูเวียงซ้ำ <laughs> ตกแฮงพร้อม ปลูกมันก็ปลูกเอาพันธุ์ซื่อดอกค่ะ ปลูกไว้ บัดห่าอั่นกลับมาแต่สวีเดนเที่ยวหน้า หาได้หม้องอั่น หาที่เช่า อั่นเช่าปลูกมันปลูกหยังซะ ก็พอดีเราก็มีพันธุ์มีหยังซี้นะ มันก็สิง่าย ก็บ่รู้ว่าสิได้กลับไปบ่บุ ถ้าเป็นโรคระบาดจั่งซี้ บ่มั่นใจเลยว่าสิได้กลับไป อาจสิได้กลับไปแต่อาจสิช้าจั่งซี้นะ อาจสิเป็น พฤษภาก็ได้ เพราะว่าวางแผนว่าสิกลับ หลังสงกรานต์ วางแผนว่าสิกลับวันที่26เมษา บัดนี้จักสิได้กลับบ่ได้กลับ หรือผัวอาจสิได้กลับผู้เดียวก็ได้ ข้อยอาจสิได้อยู่นี่ก็ได้ บ่รู้มันสิเป็นจั่งใดถ้าโรคอันนี้บ่ทันได้เซาง่าย ข้อยก็อาจสิได้อยู่เมืองไทยค่ะ คือทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเบิดเลย ตอนนี้50-50ค่ะ คิดยากอยู่ สิได้กลับหรือบ่ได้กลับ แต่ผัวต้องกลับแน่นอน ก็หวังว่าอิหยังมันสิดีขึ้นไวๆเนาะ ขอให้โรคมันหายไปก่อน อัน มิถุนา แต่ความรู้สึกข้อย ข้อยคิดว่า โรคอันเนี้ยมันสิหายไป ก่อนมิถุนาอยู่ มันสิเป็นปกติ เป็นมืดๆเนาะค่ะ เห็นปะ ปลากระป๋องแซ่บอยู่ ลืมใส่แต่ข้าวคั่ว <laughs> หรือข้าวเหนียวแซ่บ แต่ละมื้อจ้าสิเฮ็ดหยังกิน กินแต่หมูแต่ไก่หลายเบื่อคัก ตอนนี้ของถ้าก็ขายทางเว็บไซต์คือเก่าล่ะค่ะ เพียงแต่มันเงียบๆค่ะช่วงเนี้ย ก็บ่ค่อยกล้าโฆษณาลงเฟซหลาย เกรงใจหมู่เนาะ เกรงใจเพื่อนๆในเฟซเนาะ <laughs> หิวข้าว เด้อกินข้าว
เบียดที่ต้อง วางอย่างนั้น
ค่ะ สำหรับคลิปนี้กันนะ สวัสดีค่ะ